ซอยต้นหอมหอมเปรย์ซอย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 ใส่ลงไป จากนั้นซอยคะน้าซอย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 คะน้าซอยคะน้าซอยคะน้าใส่ลงไป ซอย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 ใส่ลงไป ซอยจิ้นอันนี้ซอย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 ใส่ลงไปจิ้นหน่อยแท้ อ๋อบ่แม่นจีนจีนตะกี้นะอันนี้จีนอีเพ จีนซอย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 อีหยังวะ เออเอาซอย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 ใส่ลงไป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  ใส่เข้าไป มีเพี้ยใส่พริกอหย่างเตรียมไว้เอาใส่น้ำปลา เพี้ยลงไป กับพริกนิดหน่อยอันนี้เพี้ยอันนี้ดี ผงชูรส พริกใส่อีกบัดนี้เอา บ่เผ็ดก็ใส่เข้าไป ข้าวคั่ว ใส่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 เข้าไปเลือดใส่ลงไปดิบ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 คนอ่าน้ำปลาจางย่านจางใส่เข้าไปอีกหน่อยคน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  อ้าวคนลงไป จบข่าว